พี่แจ็คครับตอนนี้เป็นรับบทเป็นหนุ่มคลั่งรักเหรอคะตอนนี้
อ่า ใช่ครับผม เพราะว่า อ่า ตั้งใจครับ ตั้งใจแล้วก็แบบว่า อ่า อยาก อยากทำอะไรที่ ที่เรารู้สึกว่าเรา เรา เรา เราตั้งใจไว้ครับตั้งใจไว้ครับ
อืม
ตั้งใจที่ว่านี่คือตั้งใจอะไรคะแจ็ค
อืม
ตั้งใจจะลงรูปคู่กับน้องเขาอะครับ เพราะว่าเรา
อืม
เรา เรารู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว แล้วก็รวมถึงแบบทบทวนมาแล้วว่าแบบใช่แน่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริง
เออ
ๆ แล้วอะ ที่ผ่านมาที่แบบยังไม่ได้ลงรูป หรืออะไรเงี้ย เพราะกลัวการแบบที่จะแบบเสียใจ หรือแบบว่ากลัวแบบเหมือนแบบที่มันผ่านมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลย ก็เลยแบบว่า ก็เลยตัดสินใจว่า เออ ลองดู แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่าใกล้ปีใหม่ด้วยก็แบบรู้สึกว่าเป็น
อืม
เป็นของขวัญที่ดี อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หมายถึงกลัวตัวเราเสียใจเหรอหรือยังไง
ไม่ ๆ คือเปรียบเทียบว่าถ้าแบบ ถ้าแบบ ถ้ามันไม่ใช่อะ เราก็จะรู้สึกว่าแบบเหมือนเดี๋ยวก็เสียใจแบบที่ผ่าน
อืม
ๆ มาที่แบบไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับ อ่า อดีต หรืออะไรอย่างงี้ แต่หมายถึงเปรียบเทียบว่าแบบ
อืม
ไม่ ไม่อยากแบบเศร้า อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรามั่นใจกับคนนี้มาก
อย่างก่อนที่อืม
ก็มั่นใจกับทุกคนนะ <chuckles> แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะจบยังไง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมเราใช้เวลาในความ
คุยกันไม่ใช้นาน
เราใช้เวลาในความสร้างความมั่นใจที่จะลงรูปอย่างนี้นานแค่ไหนคะ
คุยกันอยู่ยังไงบ้าง
โอ้โฮ มันก็คบกันเป็นปีอะนะ ปีแล้วก็แบบ
อืม
แบบเหมือนกับ อ่า ดูให้แน่เลยครับ ดูให้แน่ว่าแบบว่าใช่ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อะไร
อืม
ตอนตอน
อะไรดีกว่าที่ทำให้เรามั่นใจ
ว่าเป็นคนนี้แหละ
มันคือสิ่งอะไรเออที่บอก
เราอยากเปิดแล้ว
ความน่ารักของน้องเขาอะครับ น้องน้องหญิงเขาเป็นคนที่แบบมีความน่ารักในที่แบบความอดทน
อืม
แล้วก็ความแบบ อ่า ความจริงใจนะครับแล้วก็ความน่ารักในตัวที่เขาเป็นเขาอะครับแล้วก็
อืม อืม
เป็นคนที่แบบ เวลาเราอยู่ด้วยแล้วเรายิ้มๆ
มีความสุข
ๆ อะไรอย่างเงี้ย ยิ้มตลอด
อืม อย่างก่อนลงนี่คือได้มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องก่อนไหมคะ
การพูดคุยกับน้องไหมคะที่จะลงนะอะไร
ไม่ได้ ไม่ได้บอกครับ แล้วเขาก็
เออ
อ่า ผมก็ลงรูป รูปก่อนหน้านั้นไป แล้วเขาบอกว่า "เฮ้ย ไม่ได้แบบ <tsk> รูปนี้แบบ
ไม่สวย
ไม่สวย" อะไรอย่างเงี้ย อาสไตล์ผู้หญิงเราก็เลยลบให้เขา
อา
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็แบบ
อืม
เฮ้ย อุตส่าห์ตั้งใจลง อะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่เราก็เข้าใจเหตุผลผู้หญิงว่าแบบ เฮ้ย มัน
อยากสวย
มึงควรเลือกรูปหน่อยว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้ว แล้วเขาก็ แล้วผมก็เลือกรูปที่น่ารัก ที่แบบไปเที่ยวกัน อะไรอย่างเงี้ย
อืมน้องค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ไหมคะที่เรากดลงไปใน Social
เขาก็ เขาก็ดูมีความสุขในเรื่องของของแบบ
อา
ในสิ่งที่เราแบบทำด้วยใจอะครับทำด้วยใจแล้วก็ไม่ได้แบบสร้างภาพ
อืม
ไม่ได้แบบว่าปลอม อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้เป็นการบอกน้องโดยแบบไอ้นี่ไหมว่าเฮ้ยเราเราจริงจังกับคุณนะอะไรอย่างเงี้ย เราเปิดตัวให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ๆ ก็บอกเขาว่า การที่แบบบอกไปเนี่ย เอ่อ เอ่อ บอกเขาว่า "เฮ้ย วงการเนี้ยมีทั้งดีและไม่ดีนะ
อืม
อย่างเช่นแบบ ถ้าเธอแบบ ทำอะไรไม่ดี อย่างเงี้ย มันก็จะโดนแบบผลเสียแบบบางอย่างในเรื่องของ ของความไม่น่ารัก"
อืม
คือทุกอย่างดาราเหมือนคนนะครับ ดาราคือเหมือนคน
อืม
ดาราไม่มีสิทธิ์ที่จะพิเศษ
ดาราเป็นคน
เออ ดาราเป็นคน
อืม
เออดาราเป็นคน
มันไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบ ไม่ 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 ไม่มีใครได้เปรียบมากกว่าอะไร
อืม
แต่ก็สอนเขาในเรื่อง เพราะว่าเขายังเด็ก ก็สอนเขาว่าแบบเวลาทำอะไรก็
อืม
ก็ระวัง แล้วก็ทำตัวให้น่ารักกับคนที่มาติดตามเราแล้วก็พยายาม
อืม
พยายามทำตัวแบบอย่าอย่าให้มันแบบมีมีข่าวไม่ดีหรือเรื่องอะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม แสดงว่าเราค่อนข้างห่วงน้องในเรื่องของการเล่น Social หลังจากที่เราเปิดตัวไปใช่ไหมครับพี่
ภาพลักษณ์ด้วยอืม
จริงๆก็เราอาจจะเป็นพี่ที่แบบรุ่นใหญ่มีประสบการณ์ก็เลยรู้สึกว่าอะไรบอกเขาได้อะครับด้วยเขายังวัยเด็กอะครับก็ก็
อืม อืม
อ่า
จะบอกครับ
ห่างกันกี่ปีพี่แจ๊ค
ห่างกันกี่ปี
เจ็ดปีครับเจ็ดปีเริ่มแก่แล้วผมจะผมจะสี่อ่าก็สี่สิบแล้วอะสาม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 สี่แล้วประมาณ
<chuckles> เออ เออ อืม
ทางนี้ชอบเด็กเหรอแจ็ค
อะไรนะ
ทางนี้ชอบเด็กเหรอคะ
ชอบเด็ก
อ่า <laughs> ไม่ไม่ไม่ก็น่ารักน่ารักน่ารัก
อืม เด็กมันมีความน่ารัก
แต่
อย่างงี้เหรอครับพี่แจ็ค
ใช่ใช่ใช่
แต่เราดูเวลาพูดถึงเขาในตาเราเป็นประกายหน้าเราแบบว่าโอ้อิ่มเอิบเต็มไปด้วยความสุขเลยนะพี่แจ๊ค
อา เออ
ก็ก็ชอบก็ชอบก็ชอบแล้วก็ก็แบบว่าเขาเขาดูแบบไม่เคยทำให้เราแบบเสียใจอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยขอบคุณที่แบบว่าเธอเธอแบบทนเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเวลาไปไหนมาไหน
ในความเป็น
เวลาคนแบบมาหาพี่แจ็คอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบชินแล้วใช่ไหมคะ
เขาก็เวลาเขาเห็นเราลงน้ำในในในรายการเขาก็แบบเขาก็แบบเฮ้ยเขาแยกแยะได้ว่างานอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อ่
งาน
ซึ่งเราก็ไม่ได้แบบเตลิดอะไรอยู่แล้วเรามืออาชีพเราแบบ
า
อืม
พอลงน้ำกับสาวๆเราก็จะแบบพอคัดปุ๊บเราก็แยกย้ายอะไรเงี้ย
อืม
ขี้หึงไหมคะพี่แจ็ค
ใครนะฮะ
เขายิ่ง
น้องเขาขี้หึงไหมคะ
ไม่นะฮะเขาเขาเข้าใจได้ว่าว่างานคืองานอ่ะ
แต่อ้อนอืม
แล้วแจ็คทำให้เขาไว้ใจได้ยังไงบ้างคะว่าเราทำงานกับสาวๆลงน้ำลงน้ำ
ก็รายงานนะฮะรายงานว่าแบบว่าเหมือนแบบเออเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ยหรือบางทีอาจจะให้เขาไปด้วยครับก็ก็มีครับ
อืม อืม
เวลารายงานนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราทำให้เขาเองหรือเขาเรียกร้องพี่แจ๊ค
ต้อง เออ
เราครับเราต้องทำให้เขาเองเพราะว่าเพื่อเพื่อเป็นความเชื่อใจว่า
อืม อืม
เฮ้ยเราก็เราก็มีเหตุผลของเรานะอะไรเงี้ยเพราะเราเราต้องทำงานเลี้ยงเงินดูแลพ่อแม่อะเรายังไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม พี่แจ็คต้อง พี่แจ็คต้องลดความแสบลงเหมือนเพื่อนเราอย่างนิกกี้ไหมคะ ต้องลดความแสบลงเงี้ย
โอ้ยนิกกี้เขาน่ารักอยู่แล้วนิกกี้
เออ
นิกกี้เขาเขาดูแลน้องก้อยดีมากๆที่ผ่านมาคือแบบเราดูเพื่อนเรากับกับน้องตลอดนะครับแล้วก็คู่เนี้ยเป็นอะไรที่ลงตัวกันมากๆน่ารักแล้วก็ศีลเสมอกันแล้วก็นิกกี้ก็มีโทรมาบ้างแล้วก็แบบ
อา อืม อืม อืม
เราเราทั้งหมดยังเป็นเพื่อนกันอยู่
อืมก็เลย
แต่แค่
ก็เลยเอาเขาเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ คุณนิกกี้
<laughs> ก็นิกกี้อาจจะไม่ลงอ่างเท่าผมนะ
<laughs>
แช่แช่น้ำแช่น้ำอะไร
เออ เออ ใช่แล้ว อืม แต่ความแสบเราก็ลดลงใช่ไหม เพื่อเพื่อน้อง
ลดลงครับเพราะว่า
อืม
เพราะว่าก็ให้เกียรติผู้หญิงครับแล้วก็อธิบายว่ามันเป็นงานอะไร
อืม อืม
แต่แต่ก็จะแคร์ความรู้สึกเขามากๆที่แบบถ้าถ้าเขาเข้าใจก็ก็จะแบบจะขอบคุณมากๆ
อืม
เคยถามเขาไหมคะว่าเอ๊ะโอเคไหม
เขา
รายการที่
หรือเรื่อง
โอเค
ทำอยู่ต่อจะทำอะไรอย่างงี้
เขาโอเคครับเขาโอเคเพราะว่าเขาเขาอยู่มาตั้งแต่แรกแล้วครับเขาไม่ได้แบบเพราะว่าถ้าไม่โอเคเราก็อาจจะแบบเฮ้ยเราเราเป็นพี่น้องกันก็ได้นะอะไร
อืม อืม พี่แจ็คพอเปิดตัวไปมุมมองความรักตอนนี้ของพี่แจ็คมันเปลี่ยนไปไหมคะ?
ผม แก่ขึ้นนะครับ
อืม
ผมเริ่มแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรมากแล้ว
อืม
คือก็ ถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็เราทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่ดีกว่าแล้วก็น่ารักกับพี่ๆในวงการดีกว่าครับ
ก็คือปลงกับเรื่องความรักใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกที่จะทำทุกๆวันให้มีความสุขที่สุดถูกป่ะ
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็บอกกับเขาว่าถ้าเธอแบบ จริงใจกับเราในเรื่องของแบบในอนาคตยาวๆอะนะ
อืม
เธอจะ เธอจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆที่แบบ
อืม
เราเราจะแบบ เราจะ
ดูแล
ดูแลอะไร
อ่า
แสดงว่าพี่แจ็คเองก็มองยาวไปถึงอนาคตแล้วใช่ไหมคะ
คือนะตอนนี้เรามองถึงขั้นแบบว่าเออวางแผนอนาคตแล้ว
ก็มองนะครับเพราะผมไม่ได้เป็นพวกสามส่อนขนาดนั้น <laughs> ผมก็มอง
ไม่ใช่
คือลุกลุกมันดูแบบ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
ลุกลุก
เพย์บอยเพย์บอย
เอาใหม่นะเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
เออ
ไม่เป็นไรไม่ไม่เอาเอาเอามาเก็ต
ไม่เป็นไร เออ <laughs> ผมไม่ใช่คนสับสนเนาะ
ใช่
เขาเป็นเพย์บอย
เพราะว่า
เออ
ผมผมก็มองแบบมันคืองานอะแต่ลุกลุกผู้ใหญ่
อ่า
ลุกผู้ใหญ่ที่เวลาเขามองเราเราเขาก็อาจจะมองแบบไอ้นี่มันแบบกะล่อนนะไอ้นี่มันแบบ
อืม
บ้ากามอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ผมจะบอกผู้ใหญ่ว่า ผมเลือกงานหล่อไม่ได้ครับ
เออ
ผมก็อยากทำงานแบบที่ผู้ดีเขาทำกันนะ
เออ
แต่ผมลุกผมมันเป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าแบบ คุณเข้าใจหรือแบบเจตนาผมอ่ะ ก็ก็รอดูเพราะว่า
เชื่อเหลือเกินครับว่า Lambretta เอ็กซ์สามร้อย
เวลาเวลาเราเอาใครมาในรายการนี้ครับ
ในวันนี้นะฮะจะสร้างประสบการณ์สุดเร้าใจให้ทุกท่าน
เราอยากจะให้เขาดู
และก็รวมไปถึงสะกดทุกสายตาให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ
เซ็กซี่ดูน่ารักดูแบบมีเจตนาที่ดีไม่ใช่แบบ
แต่ว่าช่วงเวลานี้ครับผมขออนุญาตนำพาทุกท่านไปดื่มด่ำครับกับเสียงเพลงสุด
ไม่ใช่แบบว่าอ่า ไม่ใช่แบบ
ไปหื่นไก่
กรูนะฮะซึ่งตอน
ใช่ใช่
เออ
นี้ด้านบนเวทีกำลังเตรียมอยู่สักครู่เดียวนะฮะแต่
ถ้าเรื่องคืองานแต่ตัวจริงก็คือเป็นหนุ่ม
ใช่ใช่
ว่าวันนี้ครับท่านใดที่เพิ่งเดินเข้ามาในบริเวณงานนะครับ
หนุ่มที่แบบว่า
แต่ในงาน
เชิญ
รัก
เมื่อกี้ดีเหมือนกันนะ
ชวนเลยนะฮะเพราะนี่คือเป็นการ
เออ
รถรถรถ
เปิดตัวครั้งแรก
เออ